สวัสดีค่ะ Yexayaeaja Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ การยืนยันตัวตนนะคะสำหรับผู้ที่ผ่านได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็สามารถไปยืนยันตัวตนได้ 3 ธนาคารมีกรุงไทยออมสินและธกสนะคะ ให้ท่านคิดรหัส 6 หลักไปนะคะ และก็นำบัตรประชาชนนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารจะได้ใช้บัตรประชาชนแล้วก็รหัสที่ท่านต้องการจะใช้นะคะ บันทึกหมายเลขลงไปนะคะเพื่อนๆนี่นะคะก็เป็นรีวิวบรรยากาศนะคะ ก็ต่อคิวกันไปนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อให้ได้รับสิทธิ์ได้ใช้เงินในงวดแรกในเดือนมีนาคมนะคะ ก็ให้ไปยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยภายในเดือนนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ยืนยันเดือนนี้ก็ยังสามารถยืนยันได้เรื่อยๆนะคะ แต่เงินจะเข้าในเป็นรอบต่อไปนะคะ เป็นรอบๆไปนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะเพื่อนๆประชาชนพ่อแม่พี่น้องก็ไปต่อคิวยืนยันตัวตนนะคะ เพียงแค่นำบัตรประชาชนแล้วก็คิดหมายเลข 6 หลัก ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารก็จะดำเนินการให้ท่านเรียบร้อยง่ายๆ สะดวกรวดเร็วมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างบรรยากาศการรีวิวค่ะ